Bowman capsule หุ้มอยู่นะครับ รวมกันเรียกว่า renal corpuscle ตัว Bowman capsule เนี่ยจะเป็นส่วนต้นของ nephron นะครับ ส่วนถัดต่อมาจากในส่วนของ Bowman capsule เรียกว่า proximal convoluted tubule นะครับ ก็คือท่อส่วนต้นเลยนะครับ ที่กดกันไปมาแล้วก็อยู่ในส่วนของ cortex เท่านั้นนะครับ อยู่ใน cortex เท่านั้น หรือตรงตำแหน่งที่เป็น cortical labyrinth นะครับ จาก proximal convoluted tubule ตรงนี้นะครับท่อก็จะต่อเนื่องลงมาในส่วนที่เป็นส่วนของ ชั้น medulla นะครับ หรือง่ายๆเลยก็คือมันเริ่มเป็นท่อตรงๆเนี่ยตั้งแต่ในส่วนที่เป็นส่วนที่เราเรียกว่า medullary ray นะครับ จนถึงส่วนของส่วน medulla ตรงนี้ ก็คือเป็น proximal straight tubule นะครับ proximal straight tubule แล้วจาก proximal straight tubule ก็จะเป็นท่อขนาดเล็ก ซึ่งเราเรียกว่า thin tubule นะครับ มีลักษณะเหมือนกับเป็นรูปตัว U นะครับ ก็คือมีขาวิ่งลงกับขาวิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ต่อเข้ากับส่วนของ ท่อตรงๆอีกอันหนึ่งที่เราเรียกว่าเป็น distal straight tubule อันนี้ก็จะอยู่ในส่วนของชั้น medulla เช่นกัน จนกระทั่งส่วนตรงๆตรงนี้นะครับของ distal straight tubule เนี่ยก็เข้าไปสู่ในส่วน medullary ray แล้วก็ไปต่อกับในอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นส่วนของ distal convoluted tubule นะครับ distal convoluted tubule ก็อยู่ในส่วนของ cortical labyrinth หรือ cortex เช่นกัน จากนั้น distal convoluted tubule นั้นก็จะวิ่งต่อเข้ากับในส่วนของตัว collecting duct นะครับ ซึ่งตรงนั้นก็จะเป็น arch of collecting duct ก่อนที่มันจะต่อเข้ากับในส่วนของตัว collecting duct เส้นตรงๆตรงนี้ ทั้ง collecting duct proximal distal straight tubule กับ thin segment นะครับ รวมตรงนี้เนี่ยก็คือส่วนประกอบซึ่งเข้าไปในส่วนของตัว medullary ray แต่เฉพาะ medullary ray ซึ่งอยู่ในส่วนของชั้น cortex เนี่ยนะครับ มันจะมีแต่เฉพาะ proximal กับ distal straight tubule แล้วก็ collecting duct ส่วนที่เป็นนะครับ thin segment ที่เป็นรูปตัว C เนี่ยจะอยู่เฉพาะในชั้น medulla เท่านั้นนะครับ อยู่เฉพาะในชั้น medulla เท่านั้น แล้วก็สังเกตนะครับสัมพันธ์กับเส้นเลือดที่เราบอกแล้วว่า เส้นเลือดที่วิ่งไปอยู่ระหว่าง renal lobule ตรงนี้ก็คือในส่วนของ interlobular artery ซึ่งจะให้แขนงออกมาเป็นส่วนของตัวเส้นเลือดที่อยู่ใน glomerulus อีกทีหนึ่ง นะฮะเพราะฉะนั้นคุณจำโครงสร้างอันนี้ไว้นะครับ เป็นโครงสร้างที่เป็นลักษณะพื้นฐานเลยของโครงสร้างของตัว เนื้อไตนะครับ โดยที่เป็น nephron ก็คือตั้งแต่ส่วน Bowman capsule ที่ล้อมรอบ renal corpuscle จนกระทั่งกลายเป็นส่วนของ distal convoluted tubule เพราะในส่วนที่ 2 เราจะไม่เรียกว่าเป็น nephron ก็คือ collecting duct ก็คือตรงเนี้ยนะครับ collecting duct นั้นจะเป็นท่อขนาดใหญ่นะครับ ตั้งแต่ medullary ray วิ่งเข้ามาจนถึงชั้น medulla แล้วสุดท้ายออกมาส่วนของตรง renal papilla เพื่อต่อเข้ากับ renal pelvis นะครับ ตรงส่วนตรงนี้ล่างๆเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็น papillary duct นะครับ papillary duct สาเหตุที่เราบอกว่า nephron เป็นส่วนของ functional unit ก็เพราะว่า กระบวนการที่จะมีการขับของเสียออกจากเลือดนะครับจะเริ่มต้นตั้งแต่ Bowman capsule แล้วจากนั้นของเสียที่ได้จากในส่วนของตรงตำแหน่ง Bowman capsule นั้นก็จะถูกมีการนะครับ reabsorb นะครับ concentrate อะไรต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นในส่วนของ proximal กับ distal tubule ตรงนี้นะครับรวมทั้งส่วนที่เป็น thin segment จนกระทั่งมาเข้าในส่วนที่เป็น collecting duct เพราะฉะนั้นตรง collecting duct ตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนสุดท้ายเลยนะครับที่ การ ดำเนินการเพื่อให้เป็นปัสสาวะเนี่ยมันจะสิ้นสุดลงนะครับจาก distal tubule นะครับพอ collecting duct เนี่ยก็คือชื่อมันก็บอกแล้วว่าเป็นส่วนของ collecting นะครับแต่มันก็มีหน้าที่ในบางส่วนนะครับโดยการทำงานตรงนั้นเนี่ยจะไปสัมพันธ์เกี่ยวกับในเรื่องของตัว endocrine นะครับจากต่อมใต้สมองเนี่ยที่มาควบคุมอีกทีหนึ่ง นะครับ เพราะนั้น นะครับ Nephron Organization นะฮะ Nephron Organization ก็คือตั้งแต่ส่วนที่เป็น Bowman Capsule นะครับ Proximal Convoluted Proximal Stretch นะครับ Thin Segment Distal Stretch Distal Convoluted Tubule จนถึงตัว Arch of Collecting Duct นะครับ แล้วก็ตัวเป็น Collecting Duct อะไรตรงส่วนนี้เนี่ย ตัวที่เป็นเนฟรอนตรงนี้เนี่ยจะมีอยู่หลายๆส่วนนะครับมีเป็นล้านๆหน่วยในแต่ละ renal lobe นะแล้วก็การเรียงตัวของมันเนี่ยนะครับก็จะเรียงตัวในลักษณะเช่นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คุณต้องจำให้ได้นะครับในส่วนของ Nephron Organization แล้วก็สังเกตดูนะครับว่าอย่างที่เราบอกแล้วว่าเนื่องจากไตทำหน้าที่ในการกรองของเสียออกจากเลือดเส้นเลือดที่เข้ามาสัมพันธ์กับในส่วนของตัวไตเองตรงตำแหน่งที่เป็น renal corpuscle ก็คือเส้นเลือดฝอยที่เราเรียกว่า glomerulus นะครับ glomerulus นะครับ เพราะฉะนั้น Bowman capsule กับ glomerulus รวมกันเป็น renal corpuscle glomerulus หรือเส้นเลือดฝอยอันนี้มาจากเส้น arteriole นะครับที่เราเรียกว่าเป็น afferent arteriole นะครับมันจะแตกมาเป็นเส้นเลือดฝอยแล้วก็รวมกันกลับเข้าเป็น efferent arteriole อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งเส้นตรง afferent arteriole เนี่ยก็มาจาก interlobular artery นั่นเอง และอันนี้ก็มีความสัมพันธ์กันนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปว่ากันอีกทีหนึ่งในเรื่องของ เส้นเลือดที่มาสัมพันธ์กับในส่วนของตัวเนฟรอนพวกนี้ คราวนี้สิ่งที่คุณต้องรู้อีกอย่างหนึ่งก็คือลักษณะ nephron เนี่ยจะมี 2 รูปแบบนะครับ รูปแบบหนึ่งเราเรียกว่า cortical nephron นะฮะหรือว่า short loop nephron กับอีกอันหนึ่งก็คือ juxta medullary nephron หรือว่า long loop nephron นะครับ คำว่า short loop nephron ก็คือหมายความว่าตัว nephron ที่นะครับทั้งชุดเลยเนี่ย นะครับมันสิ้นสุดอยู่ตรงเฉพาะบริเวณ cortex เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น long loop nephron นั้น นะครับมันจะมีในส่วนของส่วนประกอบของ Henle loop อะไรต่างๆ เหล่านี้เนี่ยเข้ามาอยู่ในส่วน medulla ด้วย ในสุนัขและแมวนะครับจะเป็น long loop nephron นะครับเป็น long loop nephron นะครับเพราะฉะนั้นเราเวลาเราดูเนี่ยเราก็จะดูลักษณะของตัว long loop nephron เนี่ยเป็นโครงสร้างหลักนะครับในแลบวันนี้คุณก็จะดูในลักษณะอย่างนี้เช่นกัน นะครับส่วน short loop nephron เนี่ยมันก็จะทำให้เจอในส่วนของตัวที่เป็น Henle loop ได้ซึ่งในลักษณะเป็นรูปตัว U นะครับมันก็จะเป็นสั้นๆอันนี้ไอตัว short loop nephron เนี่ยถ้ามีจริงๆเนี่ยก็มีจำนวนไม่เยอะมากนะนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น long loop nephron เนี่ยเป็นส่วนใหญ่ คราวนี้เริ่มมาในส่วนสำคัญที่สุดเลยนะครับเราจะดูโครงสร้างตั้งของ nephron ตั้งแต่ส่วนที่ 1 จนถึงส่วนที่ 6 นะครับจาก renal corpuscle ก่อนนะครับจาก renal corpuscle นั่นก็คือนะครับส่วนของ glomerular นะครับแคปซูลหรือ Bowman capsule นะครับ glomerular capsule หรือ Bowman capsule นั้น นะครับก็คือส่วนที่ลักษณะเหมือนกับเป็นถุงนะครับเป็นถุงแต่เป็นถุงที่หุ้ม ในส่วนของกลุ่มเส้นเลือดฝอยนะครับที่เรียกว่า glomerulus เอาไว้นะครับลักษณะการหุ้มเป็นถุงตรงนี้เนี่ยนะครับก็คือเหมือนลักษณะเหมือนกับว่าเราเอากำปั้นเนี่ยนะยัดเข้าไปในลูกโป่งนะครับแล้วตัวเนื้อลูกโป่งก็มาหุ้มล้อมรอบไอ้ตัวกำปั้นเราตรงนี้นะครับมันก็จะมีสเปซว่างๆนะครับที่อยู่ตรงเนี้ยนะฮะแล้วก็มีส่วนของเนื้อนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยจะหุ้ม glomerulus เอาไว้อันนี้เราเรียกว่าเป็นในส่วนของตัวเป็น visceral layer กับอีกส่วนหนึ่งที่ไม่ได้หุ้มนะครับก็คือเป็นส่วนของ parietal layer นะครับมี2ส่วน นะครับตัว parietal layer ก็คือส่วนด้านนอกตรงเนี้ยนะครับถุงอันนี้เป็น simple squamous epithelium นะครับเป็น simple squamous epithelium รวมทั้งที่หุ้มลงไปบนส่วนของ glomerulus นะครับตรงนี้ด้วยเช่นกันก็เป็น simple squamous epithelium แต่นะครับในส่วนของ glomerular หรือ visceral layer ของ Bowman capsule ตรงนี้ เซลล์ที่อยู่บน Glomerular หรือ visceral layer ตรงนี้จะเป็นเซลล์พิเศษเรียกชื่อว่า podocyte นะครับ ไม่ได้เป็น endothelium ธรรมดานะครับแต่จะเรียกว่าเป็น podocyte podo ก็แปลว่า pod แปลว่าขานะครับก็คือเป็นเซลล์ที่มีขา นะฮะแต่ถ้าเซลล์ในส่วนของ parietal layer เนี่ยเป็น simple squamous ธรรมดาเป็น endothelium ธรรมดา นะครับหน้าตาของเซลล์ podocyte ตรงนี้ก็เหมือนอย่างที่เห็นอันนี้นะครับคุณจะเห็นนิวเคลียสมันแล้วก็จะเห็นขามันเนี่ยเหมือนตะปูเนี่ยนะฮะเต็มไปหมดเลยนะครับมาหุ้มล้อมรอบเส้นเลือดโกลเมอรูลัสอันนี้เอาไว้นะครับ เพื่อใช้ในการกรองของเสียนะครับ ช่องว่างระหว่างนะครับ parietal layer กับ visceral layer อันนี้เราเรียกว่า urinary space นะครับเป็นส่วนที่จะรองรับ filtrate หรือสิ่งที่จะกรองนะครับจากเส้นเลือดโกลเมอรูลัสเนี่ยแล้วกลายมาเป็นตัว urine เนี่ย นะครับเข้ามาส่วนของ urinary space ก่อน นะฮะแล้วจาก urinary space เนี่ยก็จะไหลเข้าสู่ในส่วนของตัว proximal convoluted tubule ต่อไป คราวนี้สังเกตนะครับว่า ในส่วนของตัว renal corpuscle ตรงนี้นะครับตรงตำแหน่งที่โกลเมอรูลัสวิ่งเข้ามาแล้วมีเส้นเลือดนะครับที่เป็น afferent กับ efferent arteriole วิ่งเข้ามาเนี่ยอันนี้เราจะเรียกว่า vascular pole นะครับก็คือเป็นขั้วที่มีเส้นเลือดจากอีกส่วนหนึ่งด้านตรงข้ามเลยก็คือเป็นส่วนที่เป็น proximal convoluted tubule ต่อเข้าไปก็เรียกว่า urinary pole นะครับ urinary pole อันนี้เป็น vascular pole นะครับมีเส้นเลือด arteriole afferent arteriole วิ่งเข้ามาแต่เป็นเส้นเลือดฝอยที่เราเรียกว่า glomerulus หรือ glomerular capillary นะครับแล้วก็รวมกันเข้ากลายเป็น efferent arteriole ต่อไปอันนี้คือ vascular pole ส่วนตรงกันข้ามต่อเข้ากับในส่วนของ proximal convoluted tubule อีกทีหนึ่ง โดยปกติทั่วๆไปเนี่ยนะครับเวลาที่เราตัด section เนี่ยโอกาสที่เราจะเห็น vascular pole เนี่ยมีสูงแต่ urinary pole เนี่ยอาจจะเห็นได้ค่อนข้างยากนะครับที่จะตัดได้ตรงเลยพอดี ภาพนี้ก็ขยายให้เห็นอีกทีนะครับอันนี้แสดงให้เห็นถึงเวลา glomerulus นะครับเข้าไปสู่ส่วนของ Bowman capsule แล้วก็ทำให้ในส่วนของตัว Bowman capsule นั้นมาหุ้มนะครับรอบๆเส้นเลือดโกลเมอรูลัสกลายเป็นส่วนของ visceral layer เซลล์ที่หุ้มอยู่รอบๆเส้นเลือดอันนี้ก็คือส่วนของ podocyte นะครับเพราะนั้นเซลล์ที่มีลักษณะเป็นนิวเคลียสกลมๆเนี่ยนะครับที่นูนๆอยู่ข้างนอกเนี่ยก็คือ podocyte นะครับส่วนที่ในตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีส่วนของ endothelium ที่อยู่ในรอบๆ capillary นะครับ เพราะนั้นถ้าเผื่อในแลบ นะครับชี้เซลล์ตัวใดตัวหนึ่งที่อยู่ตรงนี้นะครับด้านนอกตรงนี้เราถามว่าเซลล์นี้ชื่ออะไรก็คือ podocyte นะครับแต่ถ้าถามว่า structure นะครับที่อยู่รอบๆตรงนี้เรียกชื่อว่าอะไรก็คือ visceral layer ของ Bowman capsule ไม่เหมือนกันนะครับถ้าเซลล์เป็น podocyte ถ้าเป็น structure ก็เป็น visceral layer of Bowman capsule ถ้าอันนี้ก็เป็น Bowman capsule ส่วน peripheral layer อันนี้เป็น urinary space นะครับแต่ถ้าชี้ตรงนี้แล้วบอกว่า position อันนี้เรียกว่าอะไร ก็เป็น vascular pole แต่ถ้า position อันนี้ก็เป็น urinary pole นะครับ เวลาที่ตัด section นะครับอย่างในภาพนี้เราจะเห็น urinary pole ชัดนะครับก็คือจากตรง glomerulus เอง Bowman capsule แล้วก็ต่อกับ proximal convoluted tubule นะฮะถ้าอย่างตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ vascular pole นะครับแต่ urinary pole ตรงนี้เราจะไม่เห็น ตัว glomerulus เองเนี่ยเป็น capillary network นะครับก็คือมาจาก afferent กับ efferent arteriole นะครับเส้นเลือด capillary ในส่วนของตัว glomerulus ตรงนี้เนี่ย เป็นเส้นเลือดที่มีรูพรุนนะครับแต่ไม่ได้ว่ามันเป็นรูโหว่นะครับมันจะมี membrane บางๆเนี่ยกั้นอยู่นะครับเพื่อจะทำให้สามารถเลือดเนี่ยนะครับ filtrate ในเลือดเนี่ยผ่านออกไปได้เพราะฉะนั้นจากในภาพเนี่ยนะครับ glomerular capillary และไอตัวที่เป็นสีน้ำตาลตรงนี้สีส้มเนี่ยนะครับก็คือเซลล์ podocyte ที่มีขาเล็กๆเนี่ยนะครับเราก็จะวาดมันเป็นไดอะแกรมอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นภายในของ glomerular capillary นะครับมีเม็ดเลือดแดงสีชมพูตรงนี้ก็เป็น endothelium ซึ่งลักษณะรูพรุนก็คือมันขาดเป็นรูโหว่ๆตรงนี้นะครับ ก่อนที่มันจะเป็นขาของ podocyte ที่มาหุ้มล้อมรอบเนี่ยมันจะมีส่วนสีฟ้าเนี่ยนะครับ ที่เราเรียกว่าเป็น filtration membrane มันก็คือ basement membrane นะครับหรือสารไกลโคโปรตีนนะครับสารไกลโคโปรตีนซึ่งสร้างโดย endothelium นะครับมากั้นเอาไว้ก่อนนะครับ และจากการที่มันกลายเป็นโครงสร้างในลักษณะนี้มันก็เลยกลายเป็นตัวที่เราเรียกว่าเป็น blood brain barrier นะครับเป็น blood brain barrier มีเซลล์อีกตัวหนึ่งนะครับที่อยู่ระหว่าง glomerular capillary จะอยู่2ตำแหน่งนะครับ อยู่ภายในตัว glomerular capillary นะครับกับอยู่ตรงขั้วด้านบนของตัว glomerular capillary นะครับเซลล์เหล่านี้คือเซลล์ที่เรียกชื่อว่า mesangial cell นะครับ mesangial cell มีความสำคัญยังไงก็คือเซลล์ตัวนี้ มันทำหน้าที่เป็นลักษณะเป็นเหมือนกับเซลล์ phagocyte ที่จะมากัดกินไอ้แผ่นสีฟ้าๆตรงนี้ให้หนาหรือบาง นะครับเพื่อควบคุมความหนาความบางของการกรองเลือดนะครับ คำว่า filtration barrier นะครับ filtration barrier ของ renal corpuscle ประกอบไปด้วย3 layer นะครับ layer แรกเลยก็คือตัว porous นะครับ endothelium นะฮะ porous capillary endothelium ชั้นที่ 2 ก็คือ glomerular basement membrane สีฟ้าเนี่ยนะครับ ชั้นที่ 3 ก็คือตัว podocyte นะครับ podocyte ซึ่งมีรูเล็กๆ อยู่ระหว่างขามัน เราเรียกว่า filtration slit นะครับ filtration slit slit ก็คือเป็นร่องเล็กๆนะครับ การกรองเลือดเนี่ยก็จะต้องผ่านทั้ง 3 ชั้นนี้ออกมานะครับ เพราะฉะนั้นภาพนี้เป็นภาพแสดงให้เห็นถึงตัว glomerular capillary นะครับ ด้วย scanning electron microscope ชี้ให้เห็นภายในว่าอันเนี้ยมันจะเป็น porous capillary นะครับ แล้วเสร็จแล้วก็จะมีเซลล์ podocyte ไอตัวนี้นะครับที่เหมือนปูเนี่ยนะครับ แล้วก็มีขาของมันเนี่ยที่แขนงแตกแขนงออกมาแล้วพันล้อมรอบตัว glomerular capillary นะครับ แล้วก็จะมีช่องเล็กๆนะครับ ที่เราเรียกว่า filtration slit เนี่ย ไว้ให้สารต่างๆนี่มันลอด เพราะนั้นเวลาแรงดันเลือดนะครับ ที่เข้าสู่ในส่วนของ glomerular capillary เนี่ย แรงดันจากคุณลองนึกดูนะครับ จากส่วนของ aorta นะครับ แล้วลงมาเป็นส่วนของ renal artery จาก renal artery เนี่ยแตกเข้ามาเป็นเส้นเล็กๆ จนกระทั่งได้เป็นในส่วน afferent arteriole เข้ามาแล้วเป็น glomerular capillary เพราะนั้นแรงดันตรงนี้มหาศาลมากนะครับ มันจะดันให้เอาของที่อยู่ในเลือดนะครับ ก็คือหลักๆเลยก็คือตัวพลาสมาเนี่ย รวมทั้งของเสียต่างๆเนี่ยผ่านนะครับตัว รูของ endothelium ผ่านตัว membrane นะครับ filtration membrane ก็คือ basement membrane แล้วก็ผ่านตัว filtration slit ก็คือขา podocyte เนี่ยออกมา ก่อนที่จะเข้าสู่ในส่วนของ urinary space นะครับ เพื่อกรองของเสียเหล่านั้น เพราะนั้นสิ่งที่จะรอดกลับมาตรงนี้ได้เนี่ยควรจะต้องไม่มีเม็ดเลือดแดงใช่ไหมครับ เพราะถ้าเม็ดเลือดแดงรอดมาได้แสดงว่าไอ้ตัวเนี้ยเสียแน่นอน นะฮะเพราะนั้นเราจะมักจะพบว่าถ้าเผื่อสุนัขนะครับ หรือสัตว์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ถ้าเผื่อกระบวนการในการกรองเนี่ยมันเสีย มันก็จะมีเลือดเนี่ยปะปนออกมานะครับ ในส่วนของตัวปัสสาวะของมันด้วยนะครับ ก็คือ มีการสูญเสียของการกรองตรงนี้ออก หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ พวกเนี้ยมันหนาไปหมดจนกระทั่ง filtrate ออกมาไม่ได้ สุนัขตัวนั้นก็จะเกิดอาการก็คือที่เราเรียกว่าเป็นลักษณะของการที่มันฉี่ไม่ออกก็คือไม่มีน้ำปัสสาวะนะครับ ก็คือกรองไม่ผ่านนะครับ เพราะมันตันไปหมด อันนี้ก็ชี้ให้ดูmesangial cell นะครับ ที่อยู่ระหว่าง glomerular capillary ตัวนี้ทำหน้าที่ในการกัดกินไอ้แผ่นบางๆเนี่ยนะครับ basement membrane ที่อยู่ระหว่าง endothelial cell กับ podocyte นะครับ เพื่อควบคุม filtration barrier เนี่ยให้หนาหรือบาง นะครับ ภาพนี้ก็ให้ดูนะครับเป็น TEM Microscope นะครับเพื่อจะดูส่วนของโครงสร้างของ filtration barrier โอเคนะครับมันจะมีรายละเอียดของ พวกนะครับโมเลกุลของตัวโปรตีนต่างๆเนี่ยที่ยึดเกาะนะครับในส่วนของ filtration barrier อันนี้ก็ไม่ต้องสนใจนะครับก็ขอให้รู้ว่าตัว barrier มันจริงๆเนี่ยนะครับอย่างอันนี้เป็นขา podocyte แต่ละอันเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเป็นขาแล้วเป็นร่องบางๆนะครับมันเป็น membrane ก็คือเป็นโปรตีนบางๆเนี่ย หุ้มอยู่ด้วยนะครับ อันนี้ สรุปนะครับ สิ่งที่เราต้องการให้รู้เนี่ยก็คือจากในส่วนของตัว nephron ส่วนแรกเลยก็คือ renal corpuscle ซึ่งประกอบไปด้วย Bowman capsule กับ glomerulus นะครับอันนี้เป็นส่วนแรกสุดในการ filtrate นะครับเลือดเพื่อเอาของเสียจากเลือดเนี่ยออกมานะครับ มาดูในส่วนต่อไปเลยก็คือส่วนที่เป็นบรรดา tubule ต่างๆนะครับ จากในส่วนของ proximal convoluted tubule นะครับมาเป็น proximal straight มาเป็น thin segment มาเป็น distal straight distal convoluted tubule แล้วก็เป็น collecting duct เราสรุปรวมว่าโครงสร้างที่เป็น tubule เหล่านี้เนี่ยนะครับ เมื่อดูโครงสร้างของมันเนี่ยมันเป็นท่อที่ประกอบไปด้วย simple cuboidal epithelium ทั้งหมดยกเว้น thin segment ที่เป็น simple squamous epithelium นะครับ ทั้งหมดเป็น simple cuboidal ยกเว้น ในส่วนที่เป็น thin segment เท่านั้นเองที่เป็น simple squamous นะครับ แต่อย่างไรก็ตามแม้ว่ามันจะเป็นลักษณะที่เราเรียกว่าเป็น simple cuboidal epithelium นะครับ เป็น simple cuboidal นะครับไม่ได้เป็น stratified cuboid นะครับก็คือเป็นเซลล์ลักษณะที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับชั้นเดียว ความสูงความต่ำ นะครับความสูงความต่ำของ epithelium ที่บุอยู่ในส่วนของ tubule เหล่านี้เนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนของ proximal convoluted กับ proximal straight tubule นั้น ลักษณะของตัว epithelium เนี่ยจะเป็น simple cuboidal epithelium ทรงสูง นะครับทรงสูงนั่นก็คือหมายความว่ามันจะมีในส่วนประกอบของมันเนี่ยนะครับที่ยื่นเข้ามาในส่วนลูเมนเนี่ยค่อนข้างมาก นะครับและทำให้ลูเมนเนี่ยมีลักษณะแคบ ขณะเดียวกันเนี่ย มันยังมีส่วนประกอบภายในเซลล์ของตัว epithelium ที่บุอยู่นี้นะครับที่ทำให้ตัวเซลล์เนี่ยมีลักษณะเหมือนกับเป็นลายนะครับเป็นขีดๆเนี่ยเรียกว่าเป็น striation ด้วยเช่นกันนะครับไอ้ที่มันเป็นรอยขีดตรงนี้ก็เนื่องจากว่าในส่วนของ basement membrane มันนะครับตัว basal border ของมันตรงนี้ นะครับมันมีการพับตัว นะครับพับเป็นรอยพับแล้วระหว่างรอยพับตัวตรงนั้นจะมีไมโตคอนเดรียอยู่นะครับมีไมโตคอนเดรียแทรกอยู่ นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูภาพอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งจะทำให้มันลักษณะของมันเนี่ยมีลักษณะเป็นเซลล์ที่เราเรียกว่าเป็น striation นะครับ striation ก็คือเป็นรอยขีดขีดแต่ส่วน distal straight tubule กับ distal convoluted tubule นั้น ลักษณะของ cuboidal epithelium จะเป็นทรงเตี้ยกว่า คุณสังเกตนะครับส่วนไซโตพลาซึมเมื่อเทียบกับนิวเคลียสของบรรดาที่เป็น distal tubule นั้นมันจะค่อนข้างเตี้ยกว่า อันนี้มันสูงกว่า นั่นก็คือไซโตพลาซึมมันหนากว่านะครับ แล้วถ้าเผื่อเป็นส่วน collecting duct แม้ว่าจะเป็น simple cuboidal epithelium แต่สังเกตนะครับว่าด้าน lateral ของมันนั้นจะมีขอบเขตของเซลล์เนี่ยชัดเจนกว่าทั้ง proximal กับ distal convoluted tubule นะครับ ก็คือ lateral border นั้นแบ่งอย่างชัดเจนนะครับ แบ่งอย่างชัดเจน ส่วน thin segment อันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ก็เป็น simple squamous ธรรมดานะฮะอีกอันหนึ่งก็คือส่วน proximal convoluted tubule epithelium ตรงนี้เนี่ยมันจะมีส่วนประกอบที่เราเรียกว่าเป็น microvilli นะครับ microvilli จำได้นะครับ microvilli เนี่ยเราพบอยู่ในส่วนของ simple columnar epithelium แต่อันนี้มาพบใน simple cuboidal epithelium ด้วย โดยเฉพาะในส่วนที่เป็น simple cuboidal epithelium ที่บุ proximal นะครับ tubule เหล่านี้จะมี microvilli ก็คือมันมีการเพิ่มพื้นที่ผิวเนี่ยมากขึ้นไปเป็นพิเศษนะฮะเพราะฉะนั้นลักษณะอันนี้เนี่ยเป็นการบอกถึงฟังก์ชันหรือการทำหน้าที่ของตัวท่อเหล่านี้ในแต่ละส่วนนะครับ เริ่มจากในส่วนที่ออกมาเป็น proximal tubule เหล่านี้เนี่ย convoluted tubule อันเนี้ยการที่มันมีเซลล์เป็นลักษณะเซลล์ cuboid ทรงสูง มี microvilli มีไมโตคอนเดรียที่อยู่ที่ฐานเนี่ย เพราะพวกนี้ทำหน้าที่ในการดูดซึม reabsorb นะครับของที่ผ่านมาจาก glomerulus นะครับ เนื่องจากว่าปริมาณของเหลวที่อยู่ในเลือดที่ถูกกรองผ่านจากตรงตำแหน่งที่เป็น glomerulus ตรงนี้เนี่ยนะครับใน 100% 90%จะถูกดูดกลับตรงบริเวณ proximal convoluted tubule เพราะฉะนั้นเซลล์ที่จะดูด